เรียนนะครับแล้วก็ความรู้ที่เราได้รับไปนั้นให้เกิดประโยชน์พวกเราจะก้าวออกจากสถาบันแห่งนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นเริ่มต้นขึ้นการไปประยุกต์ใช้การนำอาหารและแม่แจ่มใสได้เคยทำไว้นะครับให้กับจังหวัดสุพรรณ
ฉันทดิลกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม
ในวันนี้นะครับท่านประธานจะได้ประดับดาวหกแฉกเป็น
สองหนึ่งปรบมือต้อนรับนะคะเข้าสู่นะคะพิธีการเปิดเค้กคุกกี้อาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะคะหนึ่งปีมีเพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะ
ขายวันแรกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ ขายแต่วันจันทร์ค่ะ วันนี้วันที่สามค่ะ แล้วเป็นไง ยอดขายก็ดีค่ะ ยังได้รับการต้อนรับจาก คนสุพรรณ
เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะกรอบรูปนะคะกระเป๋านะคะ ภาพต่างๆนะคะที่ได้รังสรรค์ขึ้นมาเองเลยนะคะนี้นะคะ มีทั้งกล่องใส่ทิชชู่นะคะ มีหมอนนะคะ มีเสื้อผ้านะคะ รวมไป
ขนมสาลี่เมืองสุพรรณบุรีค่ะ และสูตรนี้หนู create ขึ้นมากันเองนะคะ
โดยผมนะครับจะใช้กลิ่นของดอกนมแมวที่